ความยินดีด้วยครับกับทางด้านของอวตารนะครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห วันนี้นี่ถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ต่อยกันได้อย่างสนุกดูเดือด การเตรียมพร้อมของอวตารในไฟต์นี้เป็นไงฮะ
ก็ซ้อมเดือนกว่าเดือนกว่าครับเดือนหนึ่งพอดีครับ
ประมาณสักเดือนกว่าได้
เดือนกว่าครับ
ร่างกายนี่100%
100%ตั้งแต่2 อาทิตย์แรกแล้วครับ
เอ้ย นะตีมาโดยตลอดนะฮะ กับคู่ต่อสู้รายนี้นี่เคยเห็นเขาต่อยมาก่อนไหม
<laughs> คนนี้สำหรับหวังผมไม่เคยเห็นแม้กระทั่งคลิปแล้วก็การชกครับ มันก็เหนื่อยหน่อย เพราะผมพยายามหาดูคลิปแล้วก็หาไม่เจอครับ
ก็ต้องมาวัดกันบนเวทีนี่แหละ
ใช่ครับต้องมาวัดกันบนเวทีครับ
เห็นรูปร่างเขาทีแรกเป็นไง
ตอนแรกก็มองว่าตัวใหญ่ครับแต่ผมว่าขึ้นมาแล้วคนมันไม่กลัวกันอยู่แล้ว มันก็ต้องมาใส่กันอยู่แล้ว
อวตารนั้นไม่มีกลัวอยู่แล้ว
ไม่มีกลัวอยู่แล้ว
ธรรมดาแล้วก็เจอคู่ต่อสู้นี่ใหญ่กว่าตลอด
ธรรมดาจะเจอใหญ่กว่านี้หลายเท่าอยู่
นะ
ครับ
ยก